นะครับการ ประชุมสัมมนาในครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจแนวทางในการเตรียมความพร้อมในเรื่องของหลักสูตรการเรียนรู้นะครับของโรงเรียนพลังสิบนะครับซึ่งจะมีหลักสูตรในระดับม.ต้นและม.ปลายนะครับซึ่ง โรงเรียนที่เข้าร่วมครั้งนี้มีประกอบด้วย ยี่สิบแปด โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนแม่ข่ายทางศูนย์แล้วก็มีผู้ร่วมประชุม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนประกอบด้วยผู้บริหารโรงเรียนนะครับแล้วก็รองผู้บริหารโรงเรียนที่เกี่ยวกับทางวิชาการหัวหน้ากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสพท นะครับแล้วก็โรงเรียนมัธยมวิทยาสอนสสวทนะครับที่นะครับเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ที่ดูแลโครงการนี้นะครับบัดนี้ได้สมควรแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิดคำเชิญขอบคุณครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงาน ประชุมชี้แจงการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงาน และเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับมัธยมศึกษาในวันนี้ ในการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ผมขอชื่นชม คณะผู้จัดและท่านวิทยากร ที่ได้ออกแบบกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงได้รับความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานและการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับหลักสูตรของโรงเรียนในโครงการ วิทยาศาสตร์พลังสิบและขอขอบคุณคณะผู้จัดและผู้เกี่ยวข้องในการจัดการประชุมทุกท่าน ขอให้การจัดงานประชุมในครั้งนี้สำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์ตาม เป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ
เพราะฉะนั้นการที่ มีโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบจะทำให้เราขับเคลื่อนได้อย่างเป็นระบบ นะครับ ตั้งแต่ประถมนะตอนนี้สสวทเราก็รับผิดชอบในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และเราจะขับเคลื่อนประมาณ สิบ ปีนะครับ โครงการวิทย์พลังสิบจึงเป็นโอกาส นะที่เราจะขับเคลื่อนที่ควบคุมปัจจัยต่างๆ ไปด้วยกัน แล้วก็ยกระดับคุณภาพการศึกษา และสร้างบรรยากาศของการเรียน สร้างคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างนวัตกรรมให้กับการศึกษาของประเทศครับ
เป็นวิทยาศาสตร์พลังสิบจริงๆเราอยากให้ เด็กๆนะคะได้พัฒนา สมรรถนะ คือความสามารถนะคะสมรรถนะคือความสามารถที่บุคคลหนึ่งคนจะสามารถแสดงออกในทางพฤติกรรม แสดงพฤติกรรมออกมาให้เราได้เห็นได้ อันนี้เป็นหลักสูตรปูพื้นฐานให้คุณครูทุกคน ทุกคนนะวิทย์คณิตเทคโนโลยีทุกคนในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบทั้งแม่ข่ายและศูนย์นะคะ สามารถจัดการเรียนรู้ ที่เน้นสมรรถนะผู้เรียนได้
นะครับของพวกนี้จะทำให้เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนี้กัน การพัฒนาครูจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราเราก็คงเห็นกันค่อนข้างชัดนะฮะในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าคุณครูปรับตัวได้ทุกอย่างมันก็ไปได้ ถูกไหมฮะที่ไปกันไม่ได้ก็คือเรื่องของการปรับตัวไม่ใช่เฉพาะคุณครูนะครับในโลกธุรกิจทั้งหมดเลย ผมคิดว่าคนที่ปรับตัวไม่ได้คือคนที่ล้ม นะครับแต่นี่คือที่เราเห็นอยู่เพราะฉะนั้นการมีความสามารถในการปรับตัวเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราแบ่งเป็นโซนนะฮะเรามีทีมทีมทีมหนึ่งทีมสองทีมสามทีมสี่วันนี้ท่าน รายงานตัวนิดหนึ่งนะครับ
ถ้าเราจะอยู่กับเขา <laughs> เราเหมือนเรากลายเป็นคนส่วนน้อยถ้าเราจะอยู่กับเขาเราต้องเข้าใจแล้วก็แล้วก็ปรับให้เข้ากับเขาว่าอ๋อเขาคิดแบบนี้จริงๆถามว่าใครผิดใครถูกไหมก็ก็คงไม่นะคะเนาะเพียงแต่คิดคนละมุมแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ครับ มีหลาย
ว่า เราจะทำอย่างไรให้ได้คำตอบ แต่เด็กทุกวันนี้คือเขาจะมีคำถามว่าทำไมเขาต้องเรียน
ก็จริงๆก็มีเยอะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นะคะก็คิดว่าน่าจะนะคะดำเนินงานในส่วนของโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบขยายให้กับเด็กๆทั้งโรงเรียนเนี่ยให้รักและก็สนุกกับวิทยาศาสตร์ได้ได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังด้วยกันแต่ละโรงเรียนก็คงจะต้องดูว่าบริบทของโรงเรียนเป็นอย่างไรกิจกรรมไหนที่เหมาะกับเด็กของเรานะคะในในโรงเรียนของเราตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ บทบาทของแม่เดินวิทยาสอนเองเนี่ย เรามีประสบการณ์ ในการดูแลเด็กที่เขาชอบที่เขาสนใจที่เขามีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์เราก็เลยใช้โอกาสนี้ในการเผยแพร่องค์ความรู้นะคะก็เลยมีโครงการที่สองขึ้นมานะคะ
ในส่วนของ รายวิชาพื้นฐานในส่วนของม.ต้นนะคะให้โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรที่โรงเรียนมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ จะนำเรียนอาจารย์ทุกท่านอย่างนี้ค่ะโครงการนี้ได้รับอนุมัติจากครม.สิบปี เราจะดำเนินการครบสิบปีค่ะ เขามาสนับสนุนในส่วนของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับเรานะคะเราอาจจะมีค่ายวิทยาศาสตร์นะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนะคะหันมาสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้นเรียนวิทยาศาสตร์อย่างสนุกอะไรประมาณนี้นะคะท่านจะเห็นว่าโครงการนี้บ้าพลังมากมีเงื่อนไขการสมัครที่เยอะมาก ใช่ไหมคะโอเคค่ะตัวถัดไปก็คือพัฒนาครูซึ่งทุกท่านก็ได้ทราบอยู่แล้วว่าเราจะพัฒนาทั้งม.ต้นและม.ปลายให้นะคะสิ่งที่ท่านเข้าร่วมโครงการนี้นะคะสิ่งแรกคือท่านจะได้หลักสูตรสิ่งที่สองก็คือโรงบุคลากรในโรงเรียนของท่านจะได้รับการพัฒนา อะไรที่กำลังเริ่มสร้างเนี่ยมันก็อาจจะ ฉุกละหุกขรุขระหน่อยนะคะแต่เชื่อค่ะเชื่อว่าในอีกสามปีข้างหน้าเราเปิดเราเปิดห้องเรียนแล้วแล้วทุกอย่างลงตัว หลักสูตรเราเริ่มได้ใช้แล้วเราเห็นข้อข้อไม่ดีเราก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะร่วมกันคิดว่าสิบปีนี้โครงการนี้ไม่สำเร็จมากก็สำเร็จน้อย
ฉะนั้นแล้วถ้าเราสร้างโครงการพิเศษขึ้นมาต่างๆเหล่านี้ ท่านไม่มีอะไรพิเศษที่มันจะเดินต่อให้เขาได้ เด็กไม่ชอบครับ เราจะทำอะไรพิเศษให้เขา มีความเป็นพิเศษแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมาที่เงินครับ ฝากไว้ว่ามีอะไรที่ขอนแก่นวิทย์รับใช้ที่ในฐานะโรงเรียนแม่ข่ายยินดีครับ
ว่าแม่ข่ายพร้อมนะคะที่จะขับเคลื่อนโครงการพลังสิบของเราให้ไป ตามเป้าหมายที่วางไว้แต่จะ สำเร็จไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ได้เครือข่ายที่แข็งแรงของเราทั้ง สิบสี่ ศูนย์นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้กระจ่างจากท่านดรชุลุไทยแล้วก็ทางเอ็มวิทนะคะว่าเราจะจัดกิจกรรมยังไงสำหรับในวันนี้จะให้พบกับผู้ประสานงานก็คือน้องกระตั้วของเรานะคะน้องกระตั้วเป็นคนเก่งเป็นคนรุ่นใหม่นะคะยังเด็กแต่ว่ามีความสามารถมากจะมาเป็นผู้ประสานงานจะมาเล่าในเรื่องของการอบรมวิทยากรนะคะหมอต้นหมอปลายแล้วก็จะมีอาจารย์ ประกาศสิทธิ์นะคะที่เป็นตากล้องของเราเป็น ไอ ซี ที จะมาพูดในเรื่องของเราจะสื่อสารกันยังไงแล้วเราจะทำยังไงให้โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบของเราเนี่ยนะคะก้าวต่อไป อีกสิบปีข้างหน้าที่
นะคะขั้นแรกเราก็จะเริ่มพัฒนาที่ผู้สอนก่อน โดยเราจะแบ่งนะคะออกเป็นสองระดับก็คือระดับมต้นและมปลายนะคะ ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าระดับมต้นก็จะดูแลโดยสสวทนะคะ ส่วนมปลายก็คือจะดูแลโดยโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ วิทยากรนะคะผู้ที่จะเป็นครูผู้สอนนะคะก็จะได้เข้าอบรมนะคะเพื่อศึกษาเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆนะคะ
เว็บไซต์ของเรานะครับนะจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค ดับเบิลยู สคูล ดอท คอม สแลช เอส ซี ไอ สิบ นะครับ เค เค ดับเบิลยู สคูล ดอท คอม สแลช เอส ซี ไอ สิบ นะครับอ่าเห็นไหมครับ ลิงก์นะครับ ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์ที่สำคัญมากที่สพฐ จะเข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมของแต่ละศูนย์ของเราครับ